สวัสดีค่ะทุกคนเนื่องด้วยคดีน้องชมพู่เนี่ยเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจนะแล้วก็ให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องนะแม้จะมีเวลาผ่านมาเกือบห้าเดือนแล้วใช่ไหม แต่วันนี้นะคะเราจะพาไปชมคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคลิปเก่าของทางช่องอมรินทร์ทีวีนะได้ลงไว้เมื่อประมาณสามเดือนที่แล้วนะคะลองไปฟังดูนะคะ
คนร้ายมีด้วยกันสี่คนและสี่คนเป็นเครือญาติของชมพู่เอาเฮ้ย
โอ้โฮ
พูดงี้เลยเหรอฟังเสียงฮะพระดาวฟ้า
เออ
มันกลายเป็นแบบจังซี่
อันนี้ก็สิคือกันเฮาก็สิบ่เฮ็ดได้เฮ็ดไร่เฮ็ด
อันนี้ก็ อันนี้คันสามมือคันสามมือตำรวจจับคนร้ายยังบ่ได้นี่ ญาติพี่น้องชมพู่นี่เสียจังไดบาดนี่
ก็ให้ญาติพี่น้องชมพู่นี่ แจ้งจับพระอาจารย์เลยแหละ
อุ้ย
อาจารย์หนู
เอาแบบ
อาจารย์
สิบอก
นี้บ่
ก็มีความผิดพร้อมดีไหม
มีตัว
นี่
มีได
มากล่าว
อาจารย์
ว้าว
หาเขา
หนูอยากบอกอาจารย์ว่า
เจ้าคณะจังหวัดก็ดูอยู่ตลอด
ต่อให้หนูฮู้ว่าน้าต่ายฆ่าชมพู่อีหลีหนูฮู้อยู่เต็มอกว่ามันฆ่าน้องอีหลีน่ะหนูบ่มีหลักฐานหนูบ่สามารถสิกล่าวหาเขาได้เดะ
เออ จริงใจต่อกันเนาะ
คือจั่งอาจารย์นี่อยู่ๆสิมาหาว่าญาติแม่ชมพู่ฆ่านี่มันบ่ถูกค่ะ
บ่
โดยโดยความที่พระอาจารย์นั่งสมาธิซื่อๆบ่ได้
อืม
พระอาจารย์ต้องมีหลักฐานว่า ไอ้ญาติแม่ชมพู่นี่เขียนจดหมายไปหายายญาติแม่ชมพู่นี่ ใช้อัน การรับเงินปิดปากหลักฐานนะคะเพราะว่าคู่มือนี่นะ
หลักฐานน่ะค่ะหลักฐานน่ะ แม้แต่ว่าแค่พยานก็ยังใช้บ่ได้
โอ้ ว้าว เอาดีกลายเป็นพิษตัวนี้เนาะบัดนี้
แม่นค่ะเฮาเว้าอิหยังมันต้องคิดก่อน
โอ้เอาดีกลายเป็นผิดเด้อ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นบ่ล่ะเอาดีกลายเป็นผิดล่ะเห็นบ่ล่ะ
สามวันจับคนร้ายได้
โอ้โฮ
และคนร้ายมีกันสี่คนพอพูดแบบนี้ญาติตาลุกวาว
เออ ครับ
เออ
ญาติน้องชมญาติน้องชมพู่ญาติแม่คุณแม่ฟาด
เออ
ค่ะ
กลับฮะพอฟาดกลับเนี่ยเอางี้เดิมพันไหมถ้าท่านพูดไม่จริงท่านต้องโดนจับด้วยนะ
ให้ตำรวจมาจับเลยนะ
เออ
ท่าน
กล่าวหาลอย
ท่านก็ตอบไม่ถูกเหมือนกัน
ๆอะ เหวอเหมือนกันนะเมื่อสักครู่สังเกตอาการน่ะ
โอ้โหงงๆกันแล้วก็ถ่ายคลิปไว้เห็นไหมคุณลุงก็
ค่ะ
เออ
ถ่ายคลิปไว้นะฮะจากนั้นมาเนี่ยเริ่มมีอาการรู้สึกว่าฉุนๆกันนะท่านฉุนๆกันนะเนี่ยอาตมาก็ทำดีแล้วนะฮะไม่ได้มีประสงค์สิ่งใดผิดแผกไปเลยตั้งใจทำดีเอางี้ทำดีไม่ได้ดีอาตมาไปดีกว่า
อืม เออ